สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับเราเช่นเคยนะครับส่องเหรียญ Channel นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเหรียญสิบบาท หมุนเวียน ที่ผลิตน้อย ลำดับที่สองนะครับลำดับที่สองเราไปลุ้นกันว่าจะเป็นเหรียญพศไหนนะครับ และมีราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิปเหรียญสิบสองสี ที่ผลิตจำนวนน้อยนะครับเราได้เริ่มมาตั้งแต่ลำดับที่สิบนะครับ ลำดับที่สิบ มาจนถึงลำดับที่สาม เราทำมาแล้วแปดคลิปนะครับยังไงคุณผู้ชมก็ลองไปไล่ชมดูนะครับว่ามีพศอะไรกันบ้างนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้จะเป็น ลำดับที่สอง นะครับเป็นพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ก็ สำหรับคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งให้เราก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวยังไง ผมจะหาภาพของ เหรียญสิบบาทสองสีเหรียญสิบบาทหมุนเวียนปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มาให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวยังไงเราก็ไปชมภาพของเหรียญกัน แวบหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวเรา จะเอามาให้ชมกันนะครับ สำหรับรายละเอียดของ เหรียญสิบ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนี่นะครับเหรียญสิบหมุนเวียนนะครับ น้ำหนักของเหรียญสิบ ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า กรัมนะครับ แปดจุดห้า กรัม เป็นเหรียญสิบสองสี วัดอรุณ นะครับวัดอรุณราชราชวรารามนะครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญกระสาบโลหะ สองสีนะครับสีขาวและสีทองราคาหน้าเหรียญนี่ก็สิบบาทอยู่แล้วนะครับตามที่อย่างที่คุณผู้ชมได้ เคยสัมผัสเคยจับจ่ายใช้สอยกันอยู่แล้วนะครับ ตรงกลางไม่มีรูนะครับวงขอบนอกมีเฟืองจักรสลับนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับผมยี่สิบหกมิลลิเมตรลวดลายของด้านหน้านะครับลวดลายของด้านหน้า กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ทรงผินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ทรงฉลองบรม เครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ ฉลองพระองค์ครุยนะครับภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับมีข้อความว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ กลางเหรียญมีรูปพระปางวัดอรุณราชวรารามนะครับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมี อักษรเบลนะครับ ซึ่งมีความหมาย บอกราคาว่าสิบนะครับ เบื้องล่างมีเลขบอกราคาสิบเลขไทยนะครับ และเลขสิบอาราบิก โดยมีข้อความว่าบาทนะครับ คั่นระหว่างเลข บอกราคาดังกล่าว ด้านขวามีข้อความว่าประเทศไทย ด้านซ้าย มีปีพุทธศักราชที่ทำการผลิตนะครับ อของเหรียญนี้ก็คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ วันที่ประกาศใช้นะครับอยู่ที่วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ หกหมื่นกับสองร้อยเหรียญนะครับ นี่คือรายละเอียด คร่าวๆของเหรียญนะครับ ราคาที่ ซื้อขายกันในปัจจุบันก็ ตั้งแต่ หลักหลายร้อยนะครับ จนถึงหลักพันนะครับ ก็ดูที่สภาพนะครับ และก็ ความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเราไปดูภาพ ของเหรียญสิบ บาท สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด กันเลยนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นเหรียญลำดับที่หนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไง เราก็จะทำคลิปให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ฝากช่องด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ ใครมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์มาท้ายคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ